นั่นใคร
พี่สาวหยางพวกเราเองค่ะ พี่สาวหยางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สาวหยาง
พวกเธอเองเข้ามาก่อนสิ
ค่ะ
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 สองสามวันมานี้เราตั้งตารอให้พวกคุณมาสามัคคีทำเรื่องพระวจนะกับเรา
เยี่ยมเลยค่ะ เราเองก็ตั้งตารอการชุมนุมและสามัคคีธรรมเหมือนกันค่ะ การได้ฟังพระวจนะคุณรู้สึกได้ว่ามันเป็นพระสุรเสียงพระเจ้า นี่คือพระวจนะขององค์พระเยซูเจ้าแกะเราย่อมฟังเสียงเราที่เป็นจริง
ขอบคุณพระเจ้าทั้งหมดนี้คือพระเมตตาต่อเราคุณมาได้เวลาพอดีเรานัดเพื่อนร่วมงานของเราไว้ค่ะวันนี้ช่วยสามัคคีธรรมกับเราด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะ
ให้ฉันแนะนำทุกคนนะคะ นี่คือน้องสาวหลี่น้องสาวฟาง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสด
สวัสดี ดื่มีน้ำก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณ
ด้วยความยินดีค่ะ
น้องสาวหลี่น้องสาวฟางสองครั้งก่อนที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ช่วยได้มาก เราเฝ้ารอพวกคุณมาเพื่อสามัคคีธรรมกับเราเกี่ยวกับพระวจนะ
ขอบคุณพระเจ้า
ใช่
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
พวกเขาคือผู้เชื่อในฟ้าแลบจากทิศตะวันออก
ฉันได้ยินน้องหยางบอกว่าพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์มาจากพระเจ้า
งั้นเราก็ฟังด้วย
ใช่
ตอนนี้เรามีปัญหาหนึ่งที่เราไม่เข้าใจนะ หลังฟังการสามัคคีธรรมของคุณคราวก่อนฉันไปขอคำแนะนำและแจ้งข้อมูลกับศิษยาภิบาล เขาบอกว่าพระวจนะและพระราชกิจทั้งหมดอยู่ในพระคัมภีร์และพระวจนะไม่อาจพบนอกพระคัมภีร์ได้ ความเชื่อของเราประกอบด้วยการอ่านพระคัมภีร์และการสามัคคีธรรมเรื่องพระคัมภีร์สิ่งนี้พิสูจน์ว่าเราคือผู้ที่เชื่อในพระเจ้า
อืมถูก
การรักษาพระ
ใช่
ต้อง
คัมภีร์เท่านั้นเราจึงจะได้รับการช่วยให้รอดและเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์
อาเมน
อาเมน
แต่คุณยืนยันว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาแล้วและทรงแสดงความจริงหลายอย่าง ฉันก็เห็นว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงแสดงความจริงหลายอย่างนี่คือข้อเท็จจริง ฉันรู้สึกว่าตรงนี้มันมีข้อขัดแย้งกันอยู่ คำพูดของพวกศิษยาภิบาลถูกต้องหรือไม่กันแน่
แน่นอนว่าพวกมันถูกต้อง
ฉันยังฟังมาว่าพวกคุณอ่านแต่พระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ในการชุมนุมและการสามัคคีธรรมของคุณและคุณแทบไม่อ่านพระคัมภีร์เลย นี่เป็นการหลีกหนีจากพระคัมภีร์และเส้นทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือเปล่า เราไม่อาจเห็นคำตอบของคำถามนี้ได้จึงอยากให้คุณสามัคคีธรรมกับเราในเรื่องนี้
ตกลงค่ะ
พี่สาวหยาง เท่าที่ผมเห็นไม่จำเป็นต้องถกเรื่องนี้กันเลย พวกศิษยาภิบาลพูดไว้ชัดเจนว่าพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในพระคัมภีร์และไม่พบที่อื่นอีกนอกจากในพระคัมภีร์ สิ่งที่หันเหจากพระคัมภีร์คือความคิดนอกรีตในความเชื่อต่อพระองค์เราต้องรักษาพระคัมภีร์ไว้ตลอดเวลา
อาเมน
ดูจากทุกนิกายของศาสนาคริสต์มีใครไม่อ่านพระคัมภีร์ด้วยเหรอ มีแต่ฟ้าแลบจากทิศตะวันออกที่เป็นพยานมาตลอดว่าพระเจ้าได้ทรงออกมาตรัสในยุคสุดท้าย พวกเขาขอให้ผู้คนอ่านพระวจนะนั่นและฟังพระสุรเสียง นั่นไม่ใช่การทำให้ผู้คนหันเหไปจากพระคัมภีร์และทรยศต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเหรอ
ถูกต้อง
พี่สาวหยาง เราไม่อาจฟังการเทศนาธรรมของพวกเขาได้ ไม่งั้นจะถูกนำไปผิดทาง ไล่พวกเขากลับไปเถอะครับ
เขาพูดถูก พวกเขาเป็นพยานว่าพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ได้แสดงความจริงหลายอย่าง และทำงานของการพิพากษาในยุคสุดท้าย ไม่มีบันทึกสิ่งนี้ในพระคัมภีร์
ไม่มีการบันทึกเรื่องนี้เอาไว้จริงๆ
พี่สาวหยาง เราก็แค่ไม่สามารถฟังสิ่งนี้ได้
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เพื่อนร่วมงานหูเพื่อนร่วมงานหวาง แม้ไม่มีการบันทึกพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ในพระคัมภีร์แต่พระวจนะคือความจริงและก็มาจากพระเจ้าอย่างแน่นอน บางทีอาจจะเป็นพระวจนะของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีต่อคริสตจักรซึ่งเผยไว้ในวิวรณ์ใครก็ตามที่มีหูควรฟังพระวจนะเหล่านี้
ใช่
เราควรแสวงหาและตรวจสอบเรากล่าวโทษพระวจนะเหล่านี้อย่างมืดบอดเหมือนพวกศิษยาภิบาลไม่ได้ องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่าแกะเราย่อมฟังเสียงเราถ้าเราไม่ฟังพระสุรเสียงพระเจ้าและเราจะรับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไร
น้องสาว นั่งลงเถอะ
เราควรให้พวกเธอสามัคคีธรรมกับเราเรื่องพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ แบบนั้นจะทำให้เราแยกแยะได้ไม่ใช่หรอว่าพระวจนะเหล่านั้นเป็นความจริงและเป็นพระสุรเสียงพระเจ้าหรือเปล่าใช่
ใช่
เชิญนั่งลงและรับฟังก่อนค่ะ
ได้ อย่างนั้นเราจะฟัง
ทุกคนนั่งลงและรับฟังก่อนนะครับ
ได้
ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องหญิงชาย วันนี้ผู้คนในศาสนารักษาพระคัมภีร์เอาไว้เสมอ และไม่ยอมรับงานของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ในยุคสุดท้าย นี่คือปัญหาหลักค่ะ พวกเขาได้ละเลยการฟังเสียงของเจ้าบ่าว และเมินเฉยว่าควรจะแสวงหาพระวจนะของพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อคริสตจักร คนมากมายเชื่ออย่างมืดบอดในคำพูดของพวกศิษยาภิบาลที่พูดเช่นว่าพระวจนะของพระเจ้าทั้งหมดอยู่ในพระคัมภีร์ เป็นไปไม่ได้ที่จะพบพระวจนะของพระเจ้านอกพระคัมภีร์ ความเชื่อนี้มีฐานอยู่ในพระคัมภีร์เหรอคะ องค์พระเยซูเจ้าเคยตรัสเอาไว้หรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคย
พระวิญญาณบริสุทธิ์เคยตรัสเอาไว้หรือเปล่า
เปล่า
ไม่เคยเลย สิ่งนี้เป็นเพียงเรื่องไร้สาระที่ชั่วร้ายที่ตั้งใจจะหลอกลวงผู้คน ซาตานต้องการทำให้ดวงตามืดบอดและอุดหูผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ป้องกันไม่ให้พวกเขาได้ฟังพระสุรเสียง หรือฟังพระวจนะของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีต่อคริสตจักร กลลวงนี้ของซาตานไม่ชั่วร้ายและเลวทรามหรอกหรือ มีคนหลายคนที่ยกย่องเหล่าศิษยาภิบาล และเชื่อในสิ่งไร้สาระใดก็ตามที่พวกนั้นพูดว่าถูกต้อง นี่ไม่เป็นการโง่เขลาและไร้ปัญญาหรือ
ใช่
องค์พระเยซูเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าเรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกกับพวกท่านแต่ตอนนี้ท่านยังรับไม่ไหว เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล
อาเมน
วิวรณ์ในพระคัมภีร์ยังเผยว่า ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย พระวจนะชัดเจนในเรื่องนี้มาก เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาในยุคสุดท้าย
ใช่
จะตรัสและทรงนำผู้คนเข้าสู่ความจริงทั้งปวง กลับกันเหล่าศิษยาภิบาลบอกว่าพระวจนะและงานทั้งหมดของพระเจ้าอยู่ในพระคัมภีร์และทั้งสองอย่างนั้นไม่อาจพบที่อื่นได้นอกจากในพระคัมภีร์นี่ไม่ใช่การต่อต้านองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างชัดเจนหรอกหรือ
ต่อต้านองค์พระผู้เป็นเจ้า
มันเป็นอย่างนั้นเลย
คำเผยเหล่านี้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นจริงและบรรลุผลได้ไงตามมุมมองของพวกศิษยาภิบาล องค์พระเยซูเจ้ายังตรัสว่าฟ้าแลบจากทิศตะวันออกส่องไปจนถึงทิศตะวันตกอย่างไร การเสด็จมาของบุตรมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าบุตรมนุษย์เหมือนเช่นฟ้าแลบ เมื่อแลบออกจากฟ้าข้างหนึ่งก็ส่องสว่างไปถึงฟ้าอีกข้างหนึ่ง แต่ก่อนนั้นจำเป็นที่เขาต้องทนทุกข์หลายอย่างและคนในยุคนี้จะไม่ยอมรับท่าน คำเผยพระวจนะเหล่านี้เป็นจริงได้อย่างไร เราจะแยกข้าวละมานออกจากข้าวสาลีผู้รับใช้ที่ดีออกจากผู้รับใช้ชั่วหรือหญิงพรหมจารีมีปัญญาออกจากหญิงโง่ได้อย่างไร กลุ่มของผู้พิชิตถูกสร้างก่อนถึงหายนะได้อย่างไร งานแห่งการพิพากษาที่พระที่นั่งใหญ่สีขาวของยุคสุดท้ายจะสมบูรณ์ได้อย่างไร อาณาจักรของพระคริสต์ของยุคสุดท้ายจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
ใช่อย่างไร
พระพลาของพระเจ้าท่ามกลางมนุษย์จะถูกสร้างขึ้นได้อย่างไร ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงมาจุติพระราชกิจทั้งหมดนี้จะสำเร็จได้โดยมนุษยชาติหรือ
ไม่
ถ้ามันเป็นเพียงพระราชกิจที่ทรงทำโดยพระเจ้าในอดีตในยุคธรรมบัญญัติและยุคพระคุณแล้วคำเผยพระวจนะเหล่านี้เป็นจริงได้อย่างไร
เธอพูดถูก
นั่นเป็นเรื่องจริงจริงๆด้วย
ดังนั้น การทรงปรากฏและงานของพระเจ้าในยุคสุดท้ายคือท้ายที่สุดระยะสำคัญที่สุดของงานในแผนบริหารจัดการของพระเจ้าต้องทรงกระทำโดยพระเจ้าที่จุติมาเป็นมนุษย์เท่านั้นสิ่งเหล่านี้จึงจะสมบูรณ์ได้
ยอดเยี่ยมมาก
ในตอนนี้พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์กำลังทรงงานแห่งการพิพากษาในยุคสุดท้ายและทรงแสดงความจริงหลายอย่างมนุษย์สามารถแสดงความจริงเช่นนั้นได้หรือ ความจริงเหล่านี้เทวทูตสามารถแสดงได้หรือ
ไม่
มีบุคคลฝ่ายจิตวิญญาณคนไหนแสดงพระวจนะเหล่านี้ได้ไหม
ไม่มี ไม่มีใครแสดงพระวจนะเหล่านี้ได้นอกจากพระเจ้าเอง
ถูกต้อง
อาเมน พระวจนะที่ทรงแสดงโดยพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เป็นความจริงและเป็นพระสุรเสียงพระเจ้าดังนั้นแม้ไม่ได้บันทึกในพระคัมภีร์จะมีใครกล้าบอกหรือว่าไม่ใช่พระวจนะพระเจ้ามีใครกล้าปฏิเสธไหมว่าไม่ใช่พระสุรเสียงพระเจ้า ในอนาคตพระเจ้าจะตรัสพระวจนะอีกมากมายเพื่อทรงนำและทรงจัดเตรียมให้แก่มนุษยชาตินี่คือบางสิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกศิษยาภิบาลพูดพระราชกิจและพระวจนะทั้งหมดของพระเจ้าอยู่ในพระคัมภีร์และไม่สามารถพบที่อื่นได้อีกเป็นความคิดที่ผิดและไร้เหตุผลสิ้นเชิงนี่คือตัวอย่างของการที่โลกศาสนาได้สร้างขีดจำกัดและต่อต้านพระเจ้า
สิ่งที่เธอพูดมีความจริงอยู่นะ มันมีเหตุผล
ใช่
พี่น้องทั้งหลายชัดเจนกับเรื่องนี้กันไหมคะ
อืม
ดีค่ะขอบคุณพระเจ้างั้นมาอ่านพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เพื่อเพิ่มความชัดเจนและเข้าใจในคำถามนี้กันนะคะ
เยี่ยม พวกเราจะฟัง
ใช่แล้ว
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตรัสว่า สิ่งทั้งหลายที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์นั้นมีขีดจำกัด และไม่อาจเป็นตัวแทนงานของพระเจ้าโดยครบถ้วนได้ข่าวประเสริฐสี่เล่มไม่ถึงร้อยบทซึ่งเขียนเรื่องราวไว้จำกัด เช่นพระเยซูทรงสาปแช่งต้นมะเดื่อคำปฏิเสธองค์พระเยซูเจ้าสามครั้งของเปโตรพระเยซูทรงปรากฏแก่เหล่าสาวกหลังการตรึงกางเขนและการคืนพระชนของพระองค์ การสอนเรื่องการอดอาหารเรื่องการอธิษฐานเรื่องการหย่า การประสูติและลำดับพงของพระเยซูการแต่งตั้งบรรดาสาวกของพระเยซูและอื่นๆเหล่านี้เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยที่ถูกบันทึกไว้เท่านั้น แต่มนุษย์ให้คุณค่าสิ่งเหล่านั้นเสมือนสมบัติล้ำค่าถึงขั้นเปรียบเทียบพระราชกิจของวันนี้กับสิ่งเหล่านั้นพวกเขาถึงขั้นเชื่อว่างานทั้งหมดที่พระเยซูได้ทรงทำไว้ในพระชนชีพของพระองค์มีเพียงเท่านั้น ราวกับว่าพระเจ้าทรงสามารถเพียงทำได้มากแค่นี้เท่านั้นและไม่มีสิ่งใดเพิ่มเติม นี่ไม่ใช่ไร้สาระดอกหรือ
ถูกต้องที่สุด
หากเจ้าปรารถนาจะเห็นพระราชกิจของยุคธรรมบัญญัติและพบเห็นว่าชาวอิสราเอลติดตามวิถีของพระยาเวห์อย่างไร เช่นนั้นแล้วเจ้าก็ต้องอ่านพันธสัญญาเดิม หากเจ้าปรารถนาที่จะเข้าใจพระราชกิจของยุคพระคุณเช่นนั้นแล้วเจ้าก็ต้องอ่านพันธสัญญาใหม่ แต่เจ้าจะพบเห็นพระราชกิจของยุคสุดท้ายได้อย่างไร เจ้าต้องยอมรับการเป็นผู้ทรงนำของพระเจ้าในวันนี้ และเข้าสู่พระราชกิจของวันนี้ เพราะนี่คือพระราชกิจใหม่ และไม่เคยมีผู้ใดได้บันทึกถึงมันในพระคริสตธรรมคัมภีร์มาก่อน พระราชกิจในวันนี้คือเส้นทางที่มนุษย์ไม่เคยเดิน และเป็นวิธีที่ไม่มีใครเคยพบเห็น การนี้คือพระราชกิจที่ไม่เคยมีการทำมาก่อน การนี้คือพระราชกิจล่าสุดของพระเจ้าบนแผ่นดินโลก ใครจะสามารถบันทึกทุกๆเสี้ยวส่วนของพระราชกิจของวันนี้ไว้ล่วงหน้าโดยไม่มีการละเว้นได้ ใครจะสามารถบันทึกพระราชกิจนี้ที่ทรงฤทธิ์กว่า รอบรู้กว่า ที่ฝ่าฝืนระเบียบแบบแผนในหนังสือเก่าผุพังเล่มนั้นได้ พระราชกิจของวันนี้ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ และดังนั้นหากเจ้าปรารถนาที่จะเดินบนเส้นทางใหม่ของวันนี้ เช่นนั้นแล้วเจ้าต้องแยกจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ เจ้าต้องไปไกลกว่าหนังสือคำเผยพระวจนะหรือประวัติศาสตร์ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ เมื่อนั้นเท่านั้นที่เจ้าจะสามารถเดินบนเส้นทางใหม่ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และเมื่อนั้นเท่านั้นที่เจ้าจะสามารถเข้าสู่อาณาจักรใหม่และพระราชกิจใหม่
ถูกต้องอย่างยิ่ง พระวจนะที่ตรัสในช่วงยุคสุดท้ายจะบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ล่วงหน้าได้ยังไง
คุณพูดจริงมาตลอด
ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องชายหญิง มาดูวิดีโอการอ่านพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์อีกบทหนึ่งกันดีไหมคะ
ดีมาก
ดีมาก เราต้องตั้งใจฟัง ใช่ เชิญครับ
มีพวกที่บอกว่าพวกเขาเข้ากันได้กับเรา แต่ผู้คนเช่นนี้ทั้งหมดนมัสการรูปเคารพที่คลุมเครือ แม้ว่าพวกเขาจะยอมรับว่านามของเราบริสุทธิ์ แต่พวกเขาก็ย่ำไปในเส้นทางที่ไปตรงกันข้ามกับเรา และคำพูดของพวกเขาเต็มไปด้วยความโอหังและความมั่นใจในตนเอง นี่เป็นเพราะว่าโดยรากลึกแล้ว พวกเขาทั้งหมดต่อต้านเราและเข้ากันไม่ได้กับเรา พวกเขาเชื่อในการดำรงอยู่ของเราภายในขอบเขตของพระคัมภีร์เท่านั้น และพวกเขาถือว่าเราเทียบเท่าพระคัมภีร์ กล่าวคือ ไม่มีพระคัมภีร์ไม่มีเรา และไม่มีเราไม่มีพระคัมภีร์ พวกเขาไม่ใส่ใจต่อการดำรงอยู่หรือการกระทำของเรา แต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้นกลับอุทิศการให้ความสนใจอย่างที่สุดและเป็นพิเศษให้กับทุกๆคำในคัมภีร์ ผู้คนอีกมากมายกว่านั้นถึงกับเชื่อว่าเราไม่ควรทำสิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนาจะทำ เว้นแต่จะถูกบอกไว้ล่วงหน้าโดยคัมภีร์ พวกเขาให้ความสำคัญกับคัมภีร์มากเกินไป อาจกล่าวได้ว่าพวกเขาเห็นความสำคัญของวจนะและการแสดงออกต่างๆมากเกินไป จนถึงขอบข่ายที่พวกเขาจะใช้ข้อพระคัมภีร์จากพระคัมภีร์มาวัดทุกคำที่เราพูดและเพื่อกล่าวโทษเรา สิ่งที่พวกเขาแสวงหาไม่ใช่หนทางแห่งการเข้ากันได้กับเรา หรือหนทางแห่งการเข้ากันได้กับความจริง แต่เป็นหนทางแห่งการเข้ากันได้กับวจนะของพระคัมภีร์ และพวกเขาเชื่อว่าสิ่งใดที่ไม่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ไม่ใช่งานของเราโดยไม่มีข้อยกเว้น ผู้คนเช่นนี้ไม่ใช่พงศ์พันธุ์ผู้เคร่งครัดต่อหน้าที่ของพวกฟาริสีหรอกหรือ พวกฟาริสีชาวยิวใช้ธรรมบัญญัติของโมเสสกล่าวโทษพระเยซู พวกเขาไม่ได้แสวงหาความเข้ากันได้กับพระเยซูในเวลานั้น แต่ทำตามธรรมบัญญัติอย่างขยันขันแข็งตามตัวอักษร จนถึงขอบข่ายที่ หลังจากได้ตั้งข้อหาพระองค์ว่าไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติในพันธสัญญาเดิมและไม่ใช่พระเมสสิยา พวกเขาก็ได้ตอกตรึงพระเยซูผู้ไร้ความผิดเข้ากับกางเขนในท้ายที่สุด อะไรหรือคือแก่นแท้ของพวกเขา มิใช่การที่พวกเขาไม่ได้แสวงหาหนทางแห่งการเข้ากันได้กับความจริงหรอกหรือ พวกเขาหมกมุ่นกับทุกๆคำในคัมภีร์ในขณะที่ไม่ใส่ใจทั้งต่อเจตจำนงของเราและต่อขั้นตอนและวิธีการทำงานของเรา พวกเขาไม่ใช่ผู้คนที่แสวงหาความจริงแต่เป็นผู้คนที่เกาะติดอย่างตายตัวอยู่กับวจนะ พวกเขาไม่ใช่ผู้คนที่เชื่อในพระเจ้าแต่เป็นผู้คนที่เชื่อในพระคัมภีร์โดยแก่นแท้แล้วพวกเขาคือสุนัขเฝ้าพระคัมภีร์เพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์นานาของพระคัมภีร์ เพื่อค้ำจุนความทรงเกียรติของพระคัมภีร์และเพื่อปกป้องเกียรติภูมิของพระคัมภีร์ พวกเขาถึงกับตอกตรึงพระเยซูผู้ทรงเปี่ยมปราณีไว้กับกางเขน พวกเขาทำสิ่งนี้ก็แค่เพื่อประโยชน์แห่งการป้องกันพระคัมภีร์เท่านั้นและเพื่อประโยชน์แห่งการทำรงสถานะของทุกๆคำในพระคัมภีร์ไว้ในหัวใจของผู้คน ดังนั้นพวกเขาจึงพอใจที่จะเลือกละทิ้งอนาคตของพวกเขาและเครื่องบูชาลบล้างบาปเพื่อกล่าวโทษพระเยซูผู้ไม่ทรงปฏิบัติตามคำสอนของคัมภีร์จนถึงแก่ความตาย พวกเขาทั้งหมดไม่ได้เป็นขี้ข้าของทุกๆคำในคัมภีร์หรอกหรือ
พระวจนะพวกนี้น่าตกใจมาก
ใช่
พวกฟาริสีตรึงกางเขนองค์พระเยซูเจ้าเพราะว่าพวกเขายึดติดกับพระคัมภีร์อย่างเคร่งครัด
ใช่นั่นเป็นความจริงอย่างที่สุด
หากขาดการทรงตีแผ่ของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
พอได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ฉันรู้สึกอับอายจริงๆ พระเจ้าคือน้ำพุของสายน้ำแห่งชีวิตที่มีชีวิตพระวจนะไหลรินตลอดกาลและไม่มีวันหมดสิ้น พระเจ้าจะตรัสพระวจนะจำนวนจำกัดแค่ในพระคัมภีร์เท่านั้นได้ยังไง
ใช่ได้
อาเมน
อาเมน
ยังไง
หลายปีที่เราเชื่อในพระเจ้าเราไม่ได้เข้าใจถึงความจริง หรือว่ารู้จักพระเจ้าเลย เราเชื่อในสิ่งที่พวกศิษยาภิบาลบอกและจำกัดพระวจนะและงานของพระเจ้าเฉพาะที่อยู่ในพระคัมภีร์
นั่นคือสิ่งที่เราทำ
เราเชื่อว่าพระเจ้าตรัสแค่พระวจนะที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์และพระองค์จะไม่ตรัสอะไรอีก นั่นไม่ใช่การจำกัดและดูถูกพระเจ้าเหรอ ฉันเย่อหยิ่งและจองหองเกินไปโง่เขลาและไร้ปัญญาเกินไป พวกศิษยาภิบาลทำให้ฉันหลงผิดมาหลายปีและไม่มีปัญญาแยกแยะ ฉันถูกทำให้เสื่อมถอยน่าสมเพชและมืดบอด
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ในวิวรณ์กล่าวไว้หลายครั้งว่าใครมีหูใกล้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย อ่านมาก็หลายครั้งเรามองข้ามความหมายมันไปได้ไง
อ๋อคุณพูดถูก
เราไม่ตระหนักว่าพระเจ้ายังคงตัดต่อคริสตจักรในยุคสุดท้ายได้ยังไง เราช่างโง่เขลาและไร้ปัญญาเหลือเกิน ใช่ ต้องโทษพวกศิษยาภิบาลเพราะมัวเน้นความรู้ในพระคัมภีร์และทฤษฎีศาสนาทำให้เราสับสนได้สารพัดมโนคติและทฤษฎีศาสนา ทำให้เราหลงทิศจึงไม่รู้ว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาจะรับพระองค์อย่างไร ไม่เข้าใจว่าจะหาพระวจนะที่มีต่อคริสตจักรยังไง
ถูกต้อง
ถูกต้อง
วันนี้โชคดีที่เราได้ฟังการสามัคคีธรรมเกี่ยวกับพระวจนะเราจึงฟังพระสุรเสียงได้แล้ว
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ไม่อย่างนั้นเราจะยังคงถูกพวกศิษยาภิบาลหลอกเราเกือบพลาดโอกาสรับการเสด็จมาของพระเจ้าแล้ว พอลองคิดดู ฉันว่ามันอันตรายมาก ศิษยาภิบาลผู้อาวุโสและพวกฟาริสีน่าซื่อใจคดช่างน่ารังเกียจใช่
ใช่
แต่ตอนนี้เราได้พัฒนาปัญญาแยกแยะเรื่องของพวกศิษยาภิบาลแล้ว พวกเขาเป็นพวกฟาริสีหน้าซื่อใจคดแน่
ใช่
ใช่
เราจะไม่รับฟังพวกเขาอีกต่อไป
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ต้องเขาพูดถูกนะ
ครั้งก่อนผมไม่เห็นด้วยที่คุณไปแจ้งและไปขอคำแนะนำพวกนั้นแต่ผมก็ห้ามคุณไม่ได้ครั้งนี้ในที่สุดคุณก็เข้าใจ
อย่าเอาแต่ชี้ความผิดพลาดของฉันอย่าเปิดโปงฉันสิทุกคนมีช่วงเวลาโง่เขลากันทั้งนั้น